แต่ศีลภายในบัดคือการประพฤติพรหมจรรย์เรื่องความรู้สึกนึกคิดภายใน คืออย่าไปคิดกับมัน นี่คือเนื้อแท้ของศีลอยู่ตรงนี้ อาศัยศีลภายนอกเป็นแม่แบบแม่บทไปก่อน ประคับประคองเราให้อยู่ในรั้วในกรอบ ในความเหมาะสมในความเป็นปกติของการเป็นมนุษย์ แต่ศีลภายในมีอยู่ข้อเดียวคือสติ หรือความระลึกรู้เนี่ย คือความระลึกรู้ รู้ตัวก็ระลึกรู้ก็รู้สึกตัวขึ้นมา ระลึกได้ก็รู้ตัว พูดง่ายๆ สติบวกสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว มีสติก็มีศีลบัด ศีลในตอนนี้คือความละอายชั่วกลัวบาปในที่ลับที่แจ้ง คำว่าที่ลับที่แจ้งไม่ใช่ไปทำอยู่ในห้องคนเดียวนะ อันนั้นยังไม่ลับนะ เพราะเราก็เห็น แต่คำว่าลับจริงๆ คือทางด้านความคิดหรือมโนกรรม